จังหวัดร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning Day ร้อยเอ็ดเมืองสะอาด พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาด Big Cleaning Day ร้อยเอ็ดเมืองสะอาด ณ ภายในบริเวณศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับการทำกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเนื่องจากเล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลรักษาความสะอาด ความปลอดภัย และความเรียบร้อยของสถานที่ราชการ ซึ่งเป็นสถานที่ในการให้บริการ และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ให้ได้รับการเอาใจใส่ดูแลอย่างทั่วถึง และได้รับความสะดวกปลอดภัย เมื่อมาใช้บริการที่หน่วยงานราชการต่อไป ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน